ครับ สวัสดีครับ มอเตอร์ต้องให้หมุนตามลูกศรที่เขียนไว้นะครับ ถ้าหมุนผิดทางเกลียวเขาจะหลุดนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องได้เปิดน็อต4ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดออกมาขันนะครับ ถอดน็อตนะครับ4ตัว แล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็เอาหมวกออกนะครับ ตัวนี้ออกครับ แล้วก็หมุนได้เลย หมุนเกลียวให้เข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ ก็คือหมุนทวนเข็มนะครับ นี่นะครับ หมุนทวนเข็ม เขาก็จะเข้านะครับ ส่วนมอเตอร์ต้องหมุนตามลูกศรนะครับ ถ้าไปถึงก็ test ลองงานตัวเปล่าๆอย่างนี้บนบกก่อนนะครับ ให้เขาหมุนมาตามทิศทางก่อนนะครับ ให้เขาหมุนมาถูกทางนี้ก่อนนะครับ ใช้มือหมุนให้แน่นแล้วนะครับ หมุนให้แน่นนะ จับข้างล่างไว้อีกมือหนึ่งนะครับ แล้วก็แค่นี้ แล้วก็สวมนี้นะครับ ก็หาตำแหน่งก็คือหาแบบว่าให้เขาอยู่จุดศูนย์กลางนะครับ เวลาหมุนนะ หมุนดู อย่างนี้ขอบเขาโผล่นะครับ แล้วก็หมุนไป นี่นะครับ หมุนไปจนเราได้ศูนย์กลางนะครับ แบบนี้ก็คือจุดศูนย์กลางนะครับ ขอบซ้ายขอบขวาไม่มีนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราวางผิดขอบเขาจะเหลือนะ เนี่ย ขอบตรงเนี้ยเขาจะมีขอบนะครับ อย่างเงี้ยก็จะมีขอบ ก็นะครับ ก็วางให้เขาไม่มีขอบนะครับ ให้พอดีนะครับ ครับ พอวางไม่มีวางพอดีแล้วนะครับ ขอบเขาเหมือนกันเสมอตลอดแล้วนะครับ ก็ทำการปิดนะครับ น้ำเขาจะออกรูนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตครอบเลยนะครับ แบบนี้ครอบแล้วขันน็อตนะครับ ครับ ก็แน่นทั้ง4ตัวแล้วนะครับ ก็มาลองกันเลยนะครับ ให้หมุนไปตามลูกศรที่เขียนไว้นะครับ ลองเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ลองบนบกให้เขาหมุนได้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้ากลัวว่าตรงนี้เขาจะแห้งก็ใช้น้ำหยอดเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้นะ เพื่อหล่อลื่นนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องลองเยอะก็ได้นะครับ ลองแค่ว่าเขาหมุนถูกทางแล้วอย่างนี้นะครับ 1 2 3นี่นะครับ ถูกทางแล้วก็เอาลงบ่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ